สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิโมจังนะครับ วันนี้เราอยู่กับการส่องคลังคิโมจังนะครับ เนื่องด้วยมีคนบอกว่าที่ทำตัว 40 ไปเยอะเนี่ย ตัวไหนที่มันได้ใช้อะไรยังไงบ้าง แล้วตัวไหนแม่งตกกระป๋องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาวิเคราะห์ให้ดูแล้วกันนะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยหน้าที่เป็นยังไงนะครับ แล้วตัวไหนที่มันตกกระป๋องแล้วจริง ๆ บ้าง หรือบางตัวที่เรามองข้ามไป ยังได้ใช้งานอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เรียงลงไปเลยทีละตัวนะครับ แต่ละตัวใช้โหมดไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ตัวแรกก็ผมเดลโลนเนี่ยก็เรียกว่า เป็นตัวที่ยังมีหน้าที่อยู่นะครับ ด้วยความที่ว่าเขามี passive buff damage 50%นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเอามาเทียบเคียงกับคาม่าเนี่ยคาม่าก็ถือว่าดีกว่าตรงที่มีบล็อกนะ แต่เดลโลนเนี่ยมี skill เดี่ยวที่รุนแรงนะครับทำให้ในบอสสำหรับบางคนที่ตัวไม่ได้เต็มมากอะไรเงี้ยยังอาจจะใช้เดลโลนแทนซีกอะไรงี้ได้ในหลาย ๆ วันนะครับ รวมถึงหอใต้ดินซึ่งมันมีการแบนเกิดขึ้นเนี่ยเดลโลนเนี่ยก็ยังคงมีหน้าที่อยู่นะครับ ในการที่จะเอาลงไปเขาเรียกว่าไปเพิ่ม damage ให้ทีมนะในชั้นที่ต้องการ damage ที่รุนแรงนะครับ ก็สำหรับเดลโลนก็แนะนำให้ทำไว้แล้วครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเดลโลนเวลสูงๆคือตั้งเป็นหัวโจมได้โจมค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็เยอะสุดด้วยในตอนนี้นะฮะเพราะว่าตัวที่ทำ46 ได้มีแต่เซเว่นไนท์และเซเว่นไนท์สายไฟเนี่ยสายโจมตีเนี่ยก็จะมีแต่โดโลนตัวเดียวนะฮะเวล46 ก็น่าจะบวกอีก 12 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็น 156 หรือเปล่า ถ้าผิดพลาดขออภัยนะ ไม่เคยมี 46 นะครับ ก็เดโลนนะเดโลนของแนะนำก็คงจะเป็น speed คีอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่าจะเป็นคีจุดอ่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวมันเนี่ย speed base เป็น 31 นะครับ ใครที่จะเอาไปลง arena แรกๆ ก็อาจจะได้อยู่นะครับ arena ที่ไม่สูงมากนะครับสำหรับทางด้านของเดลโลนนะฮะ นั่นแหละที่คือเซเว่นไนท์ตัวแรกนะครับตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสไปซ์นะครับดูเซเว่นไนท์กันก่อนเลยนะสไปซ์เนี่ยถามว่าอลิเซีย Awake ดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนอลิเซีย Awake ดีกว่าแน่นอนนะฮะมี crit damage มีลด heal มีอะไรด้วยนะฮะข้อดีของสไปซ์คือเพิ่ม cri ครับที่อลิเซียไม่มีนะครับเพิ่ม cri ให้ทีมด้วยนะ 50%นะครับทำให้โอกาสที่ทีมจะออกไปตีออก skill แล้วติด cri มันสูงนะฮะ แล้วก็การ debuff เนี่ยมันจะเท่าอลิเซียนะฮะเสียตรงไม่มี Awake นั่นเองแน่นอนตัว Awake มันมาทีหลังนะฮะ มันก็ค่อนข้างจะดีกว่าแต่สไปซ์ยังมีประโยชน์อยู่นะครับในการลง dungeon รายวันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำอลิเซีย Awake นะครับหรือกรณีที่คุณเอาไปลงไอ้นี่เลย หอใต้ดินนะครับ ซึ่งหลาย ๆ วันจะต้องมีการสถานะการ stun กันอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถจะเอาสไปซ์สลับกับอลิเซียลงได้เนื่องด้วยหอใต้ดินเนี่ย มีระยะเวลาการแบน 3 วันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากเราใช้เสร็จนะครับ ก็ต้องรอ cooldown 3 วันนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ได้อีกครั้งนะฮะในการที่เราลงชั้นติดๆกันเนี่ย ถ้าอลิเซียโดนแบนก็ใช้สไปซ์ได้นะครับ ใช้ตามความเหมาะสมเลย แล้วก็สไปข้อดีข้อหนึ่งคือ skill น้ำแข็งของมันเนี่ย บางทีเนี่ย สามารถจะเอาไป skill มันแรงนะไอ้ skill เดี่ยวเนี่ยมันแรงแน่นอนนะครับ ความแรงเนี่ยไม่แพ้อลิเซียแน่นอนนะครับ และที่สำคัญทำเวล46 ได้นะครับ ก็ใครที่ทำ46 ก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเป็นธาตุสมดุลเนี่ยบวกทั้ง physical และ magic นะครับ เลเวลสูงสุดที่ 46 เนี่ยก็เรียกว่าน่าจะบวกได้เยอะสุดแล้วนะครับ ก็สายสมดุลนี้ก็มีหลาย choice นะ มันจะมีคิสนะครับที่ทำได้นะฮะเอามาตั้งเป็นหัว มีคิสมีเจฟนะฮะ มีราเชลด้วยนะครับ มีสไปซ์โอเยอะแยะนะฮะ มีแค่รูดี้ที่เป็นสาย def นะครับ แล้วก็ทางด้านเดโลนที่เป็นสายโจมนะฮะ นอกนั้นเนี่ยก็รู้สึกจะทำได้หมดนะครับ ผมลืมใครไปตัวหนึ่งวะนะฮะ <laughs> ต่อไปราเชลนะครับอเนกประสงค์มากๆเลยนะฮะสำหรับเซเว่นไนท์ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เป็นเจ้าแม่บอสเวอร์ เป็นเจ้าแม่ PVE เป็นเจ้าแม่ปราสาท เรียกว่า ทุกโหมดต้องมีเธอนะครับ ยกเว้นมังกรไม่ต้องใส่เพราะบอสมังกรมันไม่รับ debuff นะครับ แต่บอสรับนะฮะ ก็ของที่แนะนำสำหรับราเชลเนี่ยก็ควรจะเป็น speed 2ก็ดีนะฮะ เพราะว่ามันมีเคาน์เตอร์ในทีมอยู่แล้วเนี่ย โอกาสออก speed แล้วก็ได้ดูดเลือดเนี่ย ก็ถือว่าดีนะฮะ ประดับอะไรเงี้ย gem ก็อาจจะเป็น crit damage อะไรงี้เป็นหลักนะครับ crit damage ดูดเลือดอะไรเงี้ยเพราะด้วยความเป็น PVE เนี่ยดูดเลือดยังไงต้องใส่อยู่แล้วนะใส่ crit damage ไปนะครับ เพื่อที่ว่า skill ล่างเนี่ยมัน crit เสมออยู่แล้วนะฮะทะลุ def ด้วยได้แรงๆนะครับ เกราะก็ผมเล่นเป็น 1 เลือด 1บล็อกนะฮะเพื่อ combo กับgem block นะครับ หรือใครจะเลือดเล่นเป็น 2 เลือดก็ได้นะนี่ตามสบายตามสบายนะครับเซเว่นไนท์ผ่านไปแล้ว 3 ตัวนะครับ พาไปดูต่อ ตัวที่ 4 ใครเอ่ยเลยมาหรือยัง คิสนะครับคิสก็ได้นะครับ คิสเนี่ยก็ หอใต้ดินซีซั่นนี้เดือนกุมภาผมไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ ยังไม่ได้เล่นหอคอยไม่สิ้นสุดหลาย ๆ ชั้นเนี่ย ก็ใช้คิดดีนะครับ คิดเนี่ยเป็น passive ที่ไม่เหมือนใครคือเวลาฆ่าคู่ต่อสู้ได้ก็จะได้ heal นะครับ โดยที่ไม่ต้องมา activate skill ด้วยนะครับแล้วก็ skill death เนี่ยบางชั้นที่มันยังรับ death ได้อยู่เนี่ยก็ทำให้เราฆ่าได้เร็วขึ้นนะแล้วคิดก็ทำไว้ก็ดีฮะ และในอนาคตก็อาจจะมี awake ด้วยนะครับใส่ทีมถึกก็ได้นะ หลาย ๆ ทีมก็ยังใส่อยู่นะครับรับคิดนะครับ คิดเนี่ยรู้สึกเขาจะผมไม่แน่ใจเขาใส่เป็นอะไรนะ ใส่ speed ก็ดีนะฮะ เพราะว่าคิดมี passive ออกตีปกติหรืออะไรพวกนี้หรือเคาน์เตอร์เนี่ยแล้วออกตี speed เนี่ยมันจะมีโอกาสติด death ด้วยนะครับทำให้เราออก skill หนึ่ง skill เสร็จแล้วเราจิ้มฟรีไปอีกหนึ่งที ก็มีโอกาสตายได้นะ ประดับเป็น death ก็ดีนะ ผมไม่มีนะฮะ ประมาณนี้นะรูดี้เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะตกกระป๋องนะครับ ด้วยความที่ว่าอีวานมัน awake แล้วนะครับทำให้รูดี้เนี่ยตกงานพอสมควรนะครับ ก็ผมมองว่าเป็นเซเว่นไนท์ตอนนี้ที่น่าเลือกน้อยที่สุดด้วยนะครับความเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าสิ่งที่มันดีกว่าอีวานคือรูดี้บวก defense 60%อีวานรู้สึกจะ 50%นะครับ แล้วก็มี skill เร่ง ด้วยนะฮะเร่ง turn ด้วยนะครับเร่งไป3 turn ใช่ไหมนะฮะแล้วก็มีกลางโล่นะก็อาจจะเป็นตัวสลับในหอใต้ดินบางชั้นนะฮะกับอีวานในกรณีที่อีวานเนี่ยข้อเสียคือไม่มีเร่ง turn นะครับแต่มีกันโล่กันครั้งให้เพื่อนได้1ทีอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ลูดี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าโล่มันกันสถานะด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวสำรองในใต้ดินนะฮะก็ยังมีที่ใช้อยู่สังเกตทุกตัวจะมีที่ใช้นะครับตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไอรีนนะฮะ ไอรีนเนี่ยมี passive ที่ดีนะครับ passive ที่ดีคือบวกโจมกายภาพ นะฮะ 60% นะครับสำหรับบางคนที่ไม่ได้ทำไปเกียวหรืออะไรเงี้ยแล้วเล่นทีมกายภาพก็สามารถจะเอาไอรีนไปลงมังกรทีม1ทีม2ได้นะครับหรือว่าเอาไปลงบอสในบางชั้นหรือว่า dungeon รายวันก็ไอรีนก็ยังมีหน้าที่นะฮะเพราะมันมีตายเกิดด้วยรวมถึงสำรองใน guild war ในบางแมตช์เนี่ยทางด้านของไอรีนเนี่ย มันมี skill short นะฮะเวลาที่เขาแบนพวกสไปร์อลิเซียอะไรงี้หมดเนี้ยก็มีโอกาสจะได้ใช้ไอรีนนะครับของแนะนำสำหรับไอรีน speed ค่อนข้างต่ำนะครับ อาจจะใส่ speed ก็ได้หรือจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะถ้าเน้นแรงหน่อยใส่ cri damage เข้าไปช่วยด้วยก็จะดีนะฮะ skill ล่างของไอรีนเนี่ย cri damage นะฮะ แล้วก็ทะลุด้วยนะครับนี่คือไอรีนนะทุกตัวจะมีหน้าที่หมดนะครับต่อมาคือเจฟนะฮะ เจฟนี่ก็ยังน่าทำอยู่นะครับน่าทำ หอใต้ดินหลายๆชั้นเนี่ยด้วย skill ที่เจฟมันทะลุ buff 5เป้าเนี่ยแล้วก็ stat มันเป็นเซเว่นไนท์นะครับค่อนข้างจะรุนแรงนะครับรวมถึงสายสมดุลนะสามารถจะทำเป็นหัวเขาเรียกว่า หัวให้มันบวกโจมเพื่อนแรงๆได้นะอันนี้เวล38ก็น้อยหน่อย ทำได้ถึง46เลยนะครับสำหรับเจฟนะก็ของแนะนำสำหรับเจฟเนี่ยก็คงน่าจะเป็นที่2อะแหละนะครับแล้วก็ใส่จุดอ่อนไปช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยนิดนึงนะครับเพราะว่าเจฟมันถ้าเราต้องการให้มันยิงแรงๆอยู่แล้วนะรวมถึงตัวมันเนี่ยกันสถานะ3 turn นะครับแล้วก็สะท้อน damage แล้วก็ลด damage ด้วยนะทำให้มันมีความถึกพอสมควรนะฮะและแน่นอนใครเล่นทีมถึกก็ต้องใส่เจฟอยู่แล้วนะฮะหรือบางคนที่เล่นทีมถึกกล้าไม่ใส่เจฟเนี่ยเจฟก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่เราจะเอามาลง guild war ได้นะครับนั่นก็คือเซเว่นไนท์ทั้ง7ตัวนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ4จักรพรรดินะครับซึ่งก็มี4จักรพรรดิหลายตัวที่ถูกบอกว่าเป็นผู้ถูกลืมนะครับเอาตัวแรกก่อนเนี่ย4จักรพรรดิตัวหลังสุดเลยใช่ไหมนะฮะแต่เรียกว่าเก่งที่สุดเลยนั่นก็คือทางด้านของลินนะฮะ ลินเนี่ยมี skill ทะลุ def นะครับแล้วก็คีเสมอ4เป้านะฮะถึงมันจะไม่ใช่5เป้านะแต่เป็น skill ที่รุนแรงมากนะครับ ทำให้ลินเนี่ยได้ความนิยมมากเพราะมันบวก magic attack ให้กับทั้งทีม 50% ก็หมายถึงว่ามันบวกตัวเองด้วยนะครับแล้วก็กัน 22 ครั้งเนี่ยเป็นที่นิยมมากในหอใต้ดินนะทุก season ต้องมีชั้นให้เธอใช้อย่างบ่อยนะครับตกลงชั้นให้เธอใช้หรือเธอใช้ชั้นโอ้งงกันใหญ่นะฮะแล้วก็ dungeon รายวันเนี่ยใช้เกือบทุกวันยกเว้นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็พอใส่ได้แหละนะวันเสาร์มันจะกินครั้งใช่ไหมเป็นการครั้งนะฮะแล้วก็ skill สลับแผนรวมถึง arena เนี่ยก็ยังอยู่นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำแล้วโคตรคุ้มนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ริปโป้นะครับริปโป้เนี่ยสมัยก่อนขี้โกงมากใน arena นะครับพอมันตกงานจาก arena นะฮะเนื่องด้วยว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีตัวกินครั้งแบบ 2-3 ครั้งเว้ยนะฮะและริปโป้มันกัน6ครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีตัวกินครั้งเยอะนะทำให้ริปโป้ตายง่ายขึ้นนะครับเพราะแน่นอนว่าพวกการ Void Shield การฮิตเนี่ยเวลา shield หมดหรือฮิตหมดเนี่ยโอกาสตายสูงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะใส่เป็น2คีหรือว่าใส่เป็นคีจุดอ่อนอะไรเงี้ยกล่องก็เล่นเป็นเคาน์เตอร์ไปเลยนะฮะเต็มๆนะฮะ เพื่อที่ว่าจะเล่นทะลุ buff แรงๆกับมีเด้ง turn 3 turn เนี่ยเด็ดขาดเนี่ยเอาไว้ลงหอใต้ดินได้นะครับเอาไว้ลงหอบนดินได้นะครับลง dungeon รายวันได้นะครับกรณีของคนที่ยังรู้สึกว่าลินของไม่สมบูรณ์หรืออะไรเงี้ยนะฮะหรือกล้าหาญไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ริปโป้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะใน คือ PVP เนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนะ guild war สำรองก็น่าจะไม่โอเคแต่น่าจะดีใน PVE อย่างเช่นพวก dungeon รายวันหอคอยอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ทำกันไว้แต่ว่าปรับจากของ speed เป็นของคีของจุดอ่อนอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะ work นะ ก็ไปลิงนะฮะ บางคนบอกว่าผมเป็นเทพเจ้าลิง นะฮะซึ่งบอกเลยว่าลิงหาที่ใช้ยากมาก ในปัจจุบันนะฮะเข้า arena มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยไปนะครับหลังจากเขาแก้ bug นะ ก็ลิงเนี่ยมันมี passive ที่ตายเกิดนะถามว่ามันยืดหยุ่นได้ไหมดีแต่ด้วยความที่ว่าตัวลิงเนี่ยมันค่อนข้างจะบางเพราะว่าหนึ่งมันเป็นสายสมดุลถึงสายสมดุลเนี่ยปกติเนี่ยมันจะดูแข็งๆกว่าสายเวทนิดนึงนะแต่ด้วยมันเป็นสมดุล stat เวทไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่ามันทำให้ตัวมันเนี่ยดูค่อนข้างจะเขาเรียกว่าบอบบางนะครับตายง่ายไปนิดนึงนะฮะถ้าเทียบกับ meta ปัจจุบันนะฮะการลงหอคอยอาจจะได้ลงในบางชั้นแต่หอใต้ดินเนี่ยผมไม่ได้ลงสักชั้นเลยนะครับทำให้ประโยชน์ในการทำเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับน้อยกว่าลิโป้ซะอีกนะฮะที่ผมให้ weight ไว้นะครับน่าจะเป็นตัวที่น่าทำน้อยที่สุดใน4จักรพรรดินะฮะในปัจจุบันนะวันที่28กุมภาพันธ์นะเผื่อใครอีก5เดือนมาดูคลิปบอกว่าพี่ไม่จริงหรอก ดูวันที่ด้วยนะฮะ <laughs> ต่อไปเป็น S นะฮะ S เนี่ยข้อเสียคือค่อนข้างบางแต่การใส่แหวนกันครั้งไป2ครั้งเนี่ยเรียกว่าเด็ดเลยทีเดียว2ครั้งขึ้นไปเนี่ยการลงหอใต้ดินหอคอยอะไรเงี้ยนะฮะมันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า S คือตัว boost damage ที่ดีที่สุดทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นเพราะว่ามันบวก 50% นะครับ ทั้งลด 50% def ฝั่งตรงข้ามแล้วก็บวก damage อีก 50% ด้วยนะครับแล้วไม่พอนะฮะถ้าล่างมันสามารถจะจิ้ม1เป้าให้ตัวนั้นโดน damage แรงขึ้นอีก 80% ได้อีก2 turn ด้วยนะครับรวมถึงมีเร่ง turn เล็กน้อย2 turn นะฮะลด heal อะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันเป็น stat ที่จำเป็นนะฮะแล้วก็เป็น skill ที่จำเป็นในการลงหอใต้ดินหลายๆชั้นนะครับซึ่ง หอใต้ดินก็ต้องยอมรับว่าสนุกนะครับแต่การจะเอาไปลงบอสเวิร์นี่ผมรู้สึกว่าการใส่ซิกน่าจะดีกว่านะครับ ซิกเล่นซิกคู่ลาเชลอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับแต่หอใต้ดินหรือว่า dungeon รายวันก็ใช้นะฮะถ้ารู้สึกว่ามัน เรามีแหวนกันครั้งใส่เงี้ยมันน่าจะดีกว่ายูริเพราะมัน boost แรงนะครับ boost แรงโดยไม่ต้องไปกด skill เพิ่มนะฮะคือมัน boost ได้เลยในตัวมันเองนะครับนี่ก็คือ S นะฮะถามว่า4ตัวนี้เนี่ยตัวไหนก็น่าเลือกนะตัวไหนน่าเลือกสุดนะฮะก็คงจะเป็นลินนะฮะรองลงมาเนี่ยก็คงเป็น S ต่อมาก็เป็นลิโป้นะครับ แล้วก็หงอคงน่าจะลังทายครับสำหรับ4จักรพรรดินะครับนอกจากนี้อีกอดีต4จักรพรรดิก็จะมีตอนนี้มี3ตัวนะฮะแทโอยังอยู่ใน arena อยู่เลยนะฮะลงใต้ดินลง dungeon รายวันวันเสาร์ได้ดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยัง เขาเรียกว่า สามารถจะเขาเรียกว่ายืดหยุ่นนะฮะแต่ว่าในหอใต้ดินจากประสบการณ์ใช้เดือนนี้ แทบไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้น้อยมาก ยกเว้นจะใช้ ทันที่มันกันฮิตกันครั้งอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันกิน2ครั้งนะนับเป็นฮิตไม่แน่ใจ8หรือ10นะฮะถ้าบนถ้าล่างนี่กากๆหน่อยนะครับถ้าล่าง arena ก็กากนะฮะแล้วก็มี undead ด้วยนะครับทำให้ตายยากหน่อยแต่โอเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะ คาม่าเนี่ยถึงจะหลุด arena ไปสักหน่อยครับบางทีไม่ได้ใส่กันแล้วนะแต่คาม่าก็ยังเป็นตัว boost damage แบบชนิดเดียวกับเดลโลนะฮะซึ่งแน่นอนว่าชนิดเดียวกับเดลโลแล้วก็ลีน่านะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าคาม่าเนี่ยมันก็ยังคงจำเป็นในหลาย ๆ อย่างครับ อย่างบางคนเนี่ยก็ใส่ไปคู่กับเซล่าในบอสเวอร์นะสำหรับคนที่ตัวยังไม่แข็งมากนะครับ เพราะว่าคาม่าเนี่ยมี skill block เสมอนะครับทำให้ยืนได้นานกว่าเดลโลนะฮะการที่จะใส่ไปเพิ่ม damage อะไรเงี้ยก็เรียกว่าเหมาะ แล้วก็มีเร่ง3 turn ขาด รวมถึง skill ล่างที่คีเสมอด้วยนะครับคาม่าก็ยังเป็นตัวที่ดีนะฮะ ตอนนี้ที่ตกงานจริง ๆ คือ พี่คายเว้ย เข้ามาใหม่ตกงานเลยนะฮะเพราะว่า skill มันเอาจริง มันกัน 12 ฮิตแต่ว่ามันค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ คือ1 damage มันจะแรงก็ไม่แรงนะครับ2คือเร่ง turn ด้วย skill มันเองไม่มีนะฮะต้องรอแบบตี3ครั้งแล้วก็ ลบ buff ไปซึ่งก็ไม่ใช่การเร่ง turn นะฮะมันจะแก้บางอย่างไม่ได้ ลบ buff แทโอได้แต่ว่าเร่ง turn อาริเซียไม่ได้อะไรเงี้ยนะเร่ง turn buff อาริเซียที่ตอนแรกไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ skill ที่มันกัน4เป้าเนี่ยจากการที่ ฝั่งตรงข้ามยิง skill 4เป้าใส่ฝั่งเรา แถวเดียวกับคายเช่นเราเอาคายยืนหน้า 4-1 นะครับ4ตัวก็จะกัน4เป้าหมดเลย แต่ถามว่าถ้าตัวหน้าซึ่งคายเนี่ยมันเด่นตรง speed มันต้องอยู่ทีม speed อยู่แล้วนะครับ การที่กันฮิตไปอยู่ทีมถึกเนี่ยมันตายง่ายๆอยู่แล้วนะ ก็มันกันท่าสี่เป้าให้ทีม speed แต่ว่า พวกกันฮิตกันค้างของลินของคายมันลดหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่กรณีของกล้าหาญที่มันมิดนะที่มันวืดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคายก็ดูแย่สุดเลยตอนนี้นะสำหรับอดีต4จักรพรรดิอดีต4จักรพรรดิซึ่งออกมา3ตัวนะก็ไล่เรียงกันไป14ตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปกันอย่างไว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  ไล่ตัว awake ไปเลยนะครับ กล้าหาญเนี่ยก็เรียกว่า เก่งทุกโหมดไม่ต้องพูดถึงนะครับ PVP ได้หมดนะ PVP เก่งนะอยู่ทั้ง2ทีมทีมถึงทีม speed แล้วก็ PVE เนี่ยอย่างหอใต้ดินใช้หลายชั้นมากจำเป็นด้วย dungeon รายวัน ใช้หอบนดินใช้ไม่ใช้อย่างเดียวบอสเวอร์นะครับกล้าหาญเนี่ยยังไงก็ทำไว้ก็คุ้มอะ ตัวต่อมายูริฮะมันก็คือร่างทรงของ S นั่นเองนะครับอาจจะ boost ได้น้อยกว่านิดนึงเนื่องด้วยว่าไม่มีเพิ่ม damage ฝั่งเราแต่ว่า การใช้ skill ล่างเนี่ยสามารถจะยิงลดเคาน์เตอร์แล้วก็บวก damage ฝั่งตรงข้ามได้ 60% นะฮะก็คือโดน damage แรงขึ้น 60% มันหลายเป้าด้วยอย่าง S 80% แต่ว่าเป็นเป้าเดียวนะครับก็แน่นอนนะการที่เล่น skill หลายเป้าเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ในบอสเวิร์นะครับแต่ว่าการลงใต้ดินอะไรเงี้ยก็เป็นตัวสลับสับเปลี่ยนกับ S เพราะว่า S มัน boost แรงสุดไงถ้าคุณต้องการ boost คุณต้องเลือก S อยู่แล้วนะครับก็ยังใช้ได้ดีแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันมี Void Shield ด้วยนะครับแล้วก็ใน arena เนี่ยก็ยังอยู่ในทีม speed แล้วก็ทีมถึกบางทีมด้วยนะครับก็ทำมาก็เป็นอีกตัวที่คุ้มเพราะว่าใช้แค่300หินเองนะครับอาริเซียเนี่ยไปได้ทุกโหมดนะครับ PVP PVE เพราะว่าเป็นตัวกันสถานะที่น่าจะดีที่สุดในยุคนี้แล้วรวมถึงมี skill เร่ง turn ด้วยนะครับเป็นตัวกันสถานะที่มี skill เร่ง turn อย่างสไปซ์เนี่ยไม่มีเร่ง turn นะครับแล้วก็เพิ่ม cooldown แล้วก็ fix damage นะครับ skill ล่างเนี่ยอาจจะอ่อนไปหน่อยเพราะว่ามันแค่ลด heal เท่านั้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเบานะครับ การ2 turn ไม่พอนะครับ ให้การ4 turn นะไม่พอนะครับการ debuff ให้กับทั้งทีม2 turn นะครับแล้วก็เลื่อนเหลือ1ทีหนึ่งนะครับเป็น passive ผสมกับ S นะครับก็แน่นอนเนี่ยตัว Awake มันค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วอย่างคายที่มันไม่เก่งมันยังไม่ Awake ไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีบางช็อตที่เรากัน สถานะกับกัน damage ได้อีก2ครั้งด้วยนะฮะอย่างละ2ครั้งนะฮะ อาริเซียก็เป็นอีกตัวที่น่าทำแต่ถามว่ากล้าหาญน่าจะน่าทำมากกว่าก็ลองมาเป็นยูรินะ จูฟี่เนี่ยไม่ทำไม่ได้แล้วนะฮะทำไปเถอะ300หินนะครับ Best BOSSWORLD Forever นะครับในยุคนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ยิงบอสได้ทุกตัวถ้าไม่โดน immune กายภาพ 100% นะครับอันนั้นต้องหนีไปใช้เฟิงเยี่ยนนะครับจูฟี่เนี่ยก็ถือว่าเด็ดนะฮะทำไว้เลยของดีๆก็ได้นะครับตีประสาทก็ใช้นะฮะ สนิปเปอร์ เฮียมาก ไม่ต้องทำนะครับสรุปคือจูฟี่มันออกมาแต่ดีกว่าทุกอย่าง ดังนั้นสนิปเปอร์ใครทำแล้วก็ทำใจนะครับผมก็ทยอยถอดของไปทีละอันละนะฮะ gem เดี๋ยวหาจังหวะถอดอีกทีนึงนะครับเอามาใส่ชุดว่ายน้ำไปนะครับเสียดายหินมากนะครับสนิปเปอร์ไม่ต้องทำนะครับอันนี้ผมจะบอกตรงตัวไหนควรทำไม่ควรทำนะครับ คารินก็เป็นอีกตัวที่ awake และคุ้มนะครับเพราะว่าใช้ทีมถึกได้ใช้หอใต้ดินได้นะครับใช้หอบนดินได้เพราะมันมีชุบนะแต่ dungeon รายวันที่เราเน้นความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้คารินนะฮะ ก็ทำมาคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับเช่นเดียวกับอีวานะครับเมียมาผัวก็ต้องมานะครับอีวานี่ก็เป็นหน้าที่หอใต้ดินแล้วก็ทีมถึกอะไรประมาณนี้นะครับ dungeon รายวันน่าจะไม่มีส่วนเท่าไหร่นะครับหอบนดินน่าจะได้ใช้ในบางชั้นนะครับถ้าเราเซตเป็นเล่นถึกอะไรเงี้ยนะฮะเพิ่มความถึกหน่อยนะครับพอดูเลือด stat มันค่อนข้างจะดีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นลีตัวสุดท้ายเป็นลี ลีเนี่ยอาจจะทำแต่ของไม่ต้องใส่มาก อย่างหอใต้ดินเมื่อวานมันชั้น24เนี่ยผมก็ต้องใช้ลีครับใช้ลีก็ผ่านขึ้นง่ายเยอะเลยครับรวมถึงหอบนดินชั้น130กว่าๆอย่างเงี้ยใช้ลีอะไรเงี้ยก็สบายครับ ลีเนี่ยเรามาใช้หลักๆคือจิ้มสกัดจุดเหลือหนึ่งซึ่งมันเป็น skill ที่มีอยู่ตัวเดียวตอนนี้นะฮะสำหรับที่จิ้มเลือดเหลือหนึ่งได้ใส่ตัว def สูงสุดนะครับแล้วก็มีแยกร่างคนได้ตอน awake นะ ลี่เป็นตัวที่ควรทำไหมก็น่าทำแต่ว่า น่าทำลองจากพวกจูฟี่อะไรเงี้ยจูฟี่น่าทำสุดนะฮะลองมาก็กล้าหาญอะไรเงี้ยถ้าใครบ้าสาย PVP ก็อาจจะกล้าหาญก่อนครับเพราะว่ามันลงดันรายวันอะไรอย่างงี้ได้ด้วยก็กล้าหาญจูฟี่นะครับ top เนี่ยก็จะเป็นกล้าหาญจูฟี่ยูริอะไรเงี้ยลองมาก็จะเป็นอลิเซียคารินอีวาอะไรเงี้ยนะลองมาก็จะเป็นลีนะครับก็น่าจะอยู่ลำดับสุดท้ายรองจากสนิปเปอร์นะครับซึ่งลีเนี่ยก็จะเป็นเคสเดียวกับเฮเลเนียนะครับเฮเลเนียเนี่ยก็ลงใต้ดินได้หลายๆวันแล้วก็รวมถึงมัน ตีปราสาทเนี่ยจำเป็นมากที่ต้องใช้เฮเลเนียนะครับก็เป็นตัวที่จำเป็นในการใช้ตีปราสาทนะครับแต่ถ้าใครไม่ค่อยตีปราสาทอู้อยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ต้องรีบทำก็ได้นะครับก็เป็นเคสเดียวกับลีนะก็ยังมีหน้าที่อยู่นะครับต่อไปมาไล่กันเลยเจคนะฮะหลังจากที่ตกงานนะครับเราจะไปกันอย่างไวไม่หลายตัวนะฮะ เจคเนี่ย กินน้ำมาสดๆ เจคเนี่ยปกติมันตกงานนะครับแต่ด้วยความที่ว่า มันปรับให้มังกรขาวบอสเนี่ย เพิ่ม cooldown ไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเจคจะต้องเอามากันหินในวันมังกรขาวแล้วก็วันบอสวัวด้วยนะครับเจคเนี่ยทำได้นะ ใช้เป็นเกราะประมาณนึงก็พอยืนไหวนะครับ เจคเนี่ยมันก็มีคือเราเอามาเอา passive อะ passive หนึ่งคือเพิ่ม def 50% นะครับแล้วก็กันหิน6 turn นะครับ กันหิน6 turn ก็ต้องเร่งประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยกว่าจะหมดนะครับซึ่งก็น่าจะพอดีกับเวลาบอสประมาณ 4-5 นาทีนั่นเองนะครับแล้วก็มี skill ลด cooldown skill ให้เพื่อนเนี่ย15 วินะครับแล้วก็กันครั้งให้ทั้งทีม1 ครั้งด้วยนะครับ ไปอย่างไวเลยปาร์ตคาวเนี่ยก็เป็นเคสของหอใต้ดินนะฮะตัวสำรองนะครับแล้วก็หอบนดินนะครับในบางวันนะนี่คือหน้าที่ของปาร์ตคาวที่ยังพอใช้ได้อยู่ครับอสุราเนี่ยแน่นอนฮะไฮด้าต้องมีนะฮะนอกนั้นผมยังไม่เห็นการใช้งานเท่าไหร่นะครับก็คือตัวที่ไว้ทำลงไฮด้านั่นเองบอสเวิร์นะครับ ที่พลังเป็นตัวสำรองใน war แต่ว่าเป็นตัวที่อาจจะเป็นสำรองสำรองอีกทีอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวมันก็น่าจะออกมาตกยุคไปนิดนึงแล้วนะครับแล้วก็ใช้ลง dungeon รายวันวันเสาร์ได้นะครับนี่คือหน้าที่ของกีพลังนะครับ แทโอนะฮะ แทโอไล่ไปแล้วนี่หว่านะฮะเริ่มเบอร์ยูชินเนี่ย ใช้เพิ่ม cooldown ได้แล้วก็ damage มันค่อนข้างจะแรงนะครับสำหรับการเพิ่ม cooldown แล้วก็มีอมตะ turn 2 turn ลดบล็อกฝั่งตรงข้าม 50% นะครับยูชินเนี่ยอาจจะได้ใช้น้อยลงแล้วนะอาจจะใช้เป็น step เพิ่ม cooldown คู่กับเสี่ยวในหอคอยบางชั้นเท่านั้นเองนะครับบทบาทค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับ ไปเจียวนี้แน่นอนครับทีมมังกรหลายๆทีมก็ยังใช้อยู่นะฮะที่ไม่ได้ใช้จูฟี่นะ แล้วก็สามารถจะเอาไปกันไฮด้าได้กันพิษได้นะครับเป็นตัวเดียวที่น่าจะมีกันพิษนะฮะถ้าไม่นับตัวที่กันจับชายอย่างพวกสไปซ์หรือว่าอลิเซียนะฮะ แล้วก็มี skill buff ด้วยนะครับสำหรับไปเจียวนะ buff เพิ่มโจมตีเวทกายภาพ skill ล่างช่างแม่งนะฮะ ดีจิ้งเนี่ยก็เอามาใช้ combo ได้หลายๆวันอย่างตีประสาทวันจันทร์วันลูดี้อะไรเงี้ยนะครับเพราะมันมีเร่ง turn ด้วยนะแล้วมีลด cooldown ด้วยนะครับทำให้เราวนกลับมาเร่ง turn ทันเป็นวันที่สล็อตตัวค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับวันลูดี้เนี่ยก็จะตียากนิดนึงนะครับระดับยากระดับโหดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะเอาไป combo เล่นกับซูฟี่อะไรอย่างนี้ได้นะลองดูแล้วกัน เสี่ยวเนี่ยหลังจากมันตกงานจากมังกรขาวนะฮะก็แน่นอนหน้าที่มันก็น้อยลงนะฮะ ก็ใครเต็มไว้ก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะอาจจะยังพอเอาไปเล่นคู่กับยูชินได้หรือบางคนที่เล่น dungeon รายวันแล้วจะเล่นแบบเป็นเพิ่มทีมเพิ่ม cooldown ก็อาจจะพอได้อยู่นะ พี่ดำเนี่ยแหละตกงานถาวรตอนนี้ 100% คือพี่ดำตกงานอยู่อาจจะต้องรอ awake ไปนะครับก็เนี่ยตกงานชัดเจนนะครับตัวไหนตกงานชัดเจนจะฟันธง น้องตุ้มเนี่ยก็ถามว่าตกงานไหมตกงานเหมือนกันนะครับแต่น้องตุ้มมี skill 3เป้าเอามายืนหน้าฟาร์ม86ได้อย่างผมใช้ตุ้มยืนหน้าแล้วก็คาม่ายืนหลังเนี้ยฟาร์มแบบเอาเด็กไปได้แต่ว่าตายบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนะฟาร์มเด็กได้3ตัวนะครับที่ผมเล่น86นะตุ้มเนี่ยผมเห็นอยู่ประโยชน์เดียว ขงเบ้ง เขาเข้ากูไปเลยครับเพราะว่า ถ้าใช้ขงเบ้งใช้เฮเลเนีย awake แม่งดีกว่าเยอะนะครับ ไม่ต้องไปทำนะครับไปลงเนี่ย ตกงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าสามารถจะเอาไปลง dungeon รายวันวันเสาร์ได้นะครับ เอาไปกันครั้งเอาไปกินครั้งนั่นเองกินฮิตนั่นเองนะครับถ้าบนเนี่ยนะกินฮิตเยอะนะฮิตหมู่ โซอีตกงานเหมือนกันนะครับ ตุ้มตกและโซอีทำไมยังไม่ตกนะฮะรอการ awake ต่อไป เฟิงเยี่ยนเนี่ยควรจะทำไว้นะครับเพราะว่าอย่างกรณีที่บอสถูกแบนนะครับถูกแบนไม่ใช่แบนถูก buff กันกายภาพ 100% เนี่ยเฟิงเยี่ยนจะเป็นตัว damage ที่ดีนะครับเพราะเฟิงเยี่ยนเป็นตัว damage เวทที่ดีที่สุดนะครับ ไม่นับแจมนะแจมนี่มันใครที่ไม่มีก็คงเปิดหาไม่ได้แล้วนะครับเฟิงเยี่ยนก็น่าทำไว้ครับ กวนอู ตกงานถาวรนะครับ ไม่มีที่ให้ใช้นะครับไม่ต้องทำนะฮะ อูซ่งนะฮะเป็นตัวที่ควรจะมีติดไว้บ้างเพราะเป็นตัวเดียวที่การเพิ่ม cooldown ได้นะครับแล้วก็การ stun ในตัวเดียวกัน4 turn เลยทีเดียวนะครับ skill อื่นๆก็ไม่มีผลเท่าไหร่สำคัญคือ passive ที่เราใช้มากันในทีมนั่นเองนะครับ นาจาไม่จำเป็นต้องทำนะครับผมลองทำแล้วใช้สำรองวอลก็ไม่ work เท่าไหร่นะครับข้ามไปได้เลยนะสำหรับนาจานะครับ เอสนี้พูดไปแล้วเดซี่ก็ตกงานอยู่นะครับ ไม่ต้องทำนะฮะ ลีน่างานน้อยมากแล้วนะฮะก็อาจจะสำหรับผู้เล่นที่ เวลไม่สูงมากอะไรเงี้ยอาจจะพอเอาลีน่ามา buff มา heal ได้นะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยคือผมว่าตัวอื่นที่ choice ดีกว่านี้มีเยอะนะฮะ ลีน่าก็ไม่จำเป็นต้องทำอีกหนึ่งตัวเช่นเดียวกับจีนซึ่งตกยุคไปแล้วนะครับเคยเป็นเทพซ่าลีน่าทีมถึกอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าการกายภาพ 40% มัน เดี๋ยวนี้ meta มันเป็น meta ผสมแล้วนะฮะเมื่อก่อนมันจะมี meta กายภาพอย่างเดียวอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะทำให้จีนลงอารีนาได้อันนี้อาจจะเก็บไปไว้ใช้ลง หอคอยได้บางชั้นนะครับหอใต้ดินนี่น่าจะยากแล้วหอใต้ดินนี่น่าจะไม่ใช้นะครับแต่คิดว่าเมย์น่าจะดีกว่าถ้ามองประโยชน์ด้านหอใต้ดินอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะไอ้หอบนดินอย่างเดียวนะ เซร่าได้ใช้แน่นอนครับบอสวัวนะครับ skill ทะลุ buff 2 skill นะฮะเป็นที่หมายปองมากนะครับรวมถึงตายเกิดแล้วก็การ4ครั้งด้วยนะครับเซร่าเป็นอีกตัวที่จำเป็นต้องทำไว้นะไว้ตีบอสนะครับอลิสตกงานเหมือนกันนะครับ ตกงานนะครับจบผ่าน แบ็คโรสตกงานนะฮะหลุด meta ไปแล้วนะครับไม่ต้องทำนะหมิงหมิงพอใช้ได้ในบางอันฟาร์มเด็กก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่เพิ่มบล็อกให้ทีมนะ2 turn ด้วยนะครับแล้วก็ skill ของมันค่อนข้างจะโอเคครับมี damage ที่ใช้ได้เป็น5เป้า2อันไว้ฟาร์มได้นะครับไว้ฟาร์มเด็ก4ได้ ตีควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะฮะตีบอสใช้หมดนะฮะตีบอสใช้หมดปราสาทใช้นะฮะทำแล้วก็ใส่ของให้มันดีๆหน่อยด้วยนะสำหรับสายบอสนะฮะ เซอินตอนนี้ยังตกงานอยู่นะครับรอการ awake นะครับก็ทำไว้ได้แต่ไม่ต้องรีบนะถ้าใครที่ยังไม่ทำใครทำแล้วก็รออย่างเดียวนะฮะ ก็น่าจะสักพักแหละนะครับ เนี่ยเคยมีการได้ใช้บ้างนะครับในเวลาที่กิววอล มีการแบน ตัวเร่ง turn ทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็แบนตัวกันสถานะด้วยเนี่ยข้อดีคือมีเร่ง turn แล้วก็มีเขาเรียกว่าสถานะช็อตด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังกัน damage 5เป้า AOE ไป 50% ด้วยครับเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่ทำไว้ก็ได้นะถ้าเหลือๆนะฮะ เอสปาด้าเป็นตัวที่น่าทำกว่าเบลนิดนึงนะครับถ้าไม่นับว่าใครจะเอาไว้ก่อนนะครับการเวทเหมือนกันการเวทเหมือนเบลแต่เป็น skill เดี่ยว2อันนะฮะเอาไว้ตีมังกรได้นะครับควรจะทำไว้ลูรี่ตกงานไปหน่อยนึงแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยจะยังเห็นความรุนแรงของเธอเนี่ยก็สามารถจะเอาไปลงหอได้บางชั้นเหมือนกันนะฮะแต่โดยรวมก็ไม่น่าทำเท่าไหร่นะครับ คิดนี่ว่ากันไปแล้วเนาะเบลิก้านะฮะทำไว้ก็ได้นะรอการ awake นะฮะแล้วก็หน้าที่คล้ายๆสปาด้าคือมันเอาไปลง กันเวทจากทีมมังกรได้ 50% นั่นเองนะครับ ลูซี่ควรจะทำไว้ไหมเอ่ยก็ 50-50 นะฮะ อย่างหอใต้ดิน season ก่อนจำเป็นต้องใช้ลูซี่ season นี้ไม่ใช้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ลูซี่เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้าที่ของมันคือเอามาบวก block rate ให้ทีม 50% ซึ่งเยอะนะครับ แต่ถ้ามันตายปั๊บ block rate ก็หายหมดนะฮะแล้วก็มี heal แล้วก็มีแก้สถานะด้วยครับ และตัวมันกันสถานะ4 turn นะทำให้มันอยู่ยืนให้เพื่อนแก้เพื่อนได้นะ วิกตอเรียเนี่ยก็แน่นอนฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องทำมากทำแค่30ก็ได้นะครับเพื่อไว้ลงปราสาทนะครับปล่อยตายแล้วก็เอาตัวเพิ่ม damage เข้ามาแทนยืมเพื่อนมาอะไรเงี้ยนะไว้ตีปราสาทกันช็อตวันไอรีนนะครับ คารอนควรจะทำมากเพราะว่าการ stun แล้วเป็นตัวการ stun ที่อยู่ได้ตัวการ stun จะมี2ตัวหลักๆนะฮะไม่นับหูทรงนะก็จะเป็นคารอนนะฮะที่นิยมใช้กันกับซีกนะฮะ ซึ่งคารอนเนี่ยมันดีตรงมันฮิวเพื่อนได้ด้วยนะครับควรจะทำไว้นะฮะเป็นอย่างยิ่งเค้กไม่ต้องทำฮะทำก็คือเอาปาร์ตอย่างเดียวนะฮะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่แบบเหลือๆแล้วอะไรเงี้ย ลุกเนี่ยก็คือทำรอ awake นะฮะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปรีบดันอะไรเงี้ย แต่ข้อดีของมันคือมันเป็นธาตุดิน น่าจะทำง่ายธาตุอาจจะเหลือนะครับ ใครเหลือๆก็อาจจะทำเล่นๆไว้ก็ได้นะ ถ้าไม่เดือดร้อนนะครับ ยูอีเนี่ยกันใบ้นะครับ ผมมองว่าน่าทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสามารถจะเอาไปลง วันมังกรขาวได้เพราะมันกันใบ้ได้นะครับ เป็นตัวเดียวที่กันใบ้6 turn นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มี skill ชุบหมู่ด้วย ถ้ามันยืนดีหน่อยอาจจะชุบหมู่ได้นะครับ แล้วก็ฮิวได้นะครับ รวมถึงวันเดโลนโอ้จำเป็นต้องใช้ไม่มีนี่ง่อยแน่นอนนะครับ ลาเนียก็วันเสาร์สไปครับภาษานะฮะเอาไปกันแข็ง6 turn นะครับ ใช้เวล30ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำเวลสูงๆนะฮะ อันนี้พอดีมันได้6ดาวมาก็ยัดยัดยัดไปเอาฟ้า น้องเมย์นะฮะอย่างที่บอกทำไม่ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ดีกว่าจีนนิดนึงนะฮะไม่นับ PVE อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าลงก็ลงเป็นพวกหอลงอะไรพวกนี้อยู่แล้วโนโฮ โนโฮก็อาจจะเป็นตัวสำรองของเอสตัวสำรองของปาสคาลตัวสำรองของยูริแล้วตัวสำรองของใครอีกอะนะฮะประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่ม damage 80% กับลด def อะไรพวกนี้เนี่ย โดยที่เราจะต้องมานั่ง buff นะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่ choice ที่ดีเท่าไหร่นะครับชาเซเลอร์นี่ก็รอการ awake เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับซิเวียแล้วก็แอเรียลนะ คร่าวๆประมาณนี้นะ ส่วนตัวอื่นที่ผมไม่ทำอย่างเบลล่าอะไรเงี้ยเซล่าซาร่าอะไรเงี้ยนะ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจมังกรอะไรเงี้ยคังแจอะไรเงี้ยไม่ต้องทำ นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ กับการส่องคลังของคิโมจังวันนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ถ้ามีตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมนะโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปตอบให้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ รวมถึงแฟนเพจด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันครับผมลาไปก่อนครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลมันแน่นจริงๆนะสวัสดีครับ